ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาสูตรนะครับ จับคู่ สอง ตัวบนล่างนะครับนำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็งวดที่แล้วก็เข้ามาที่ศูนย์เจ็ดนะครับ วันนี้ก็ลองตามต่อนะครับว่าจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ทุกสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะก็ธรรมดาของสูตรนะครับก็อย่าว่ากันนะครับ งวดที่แล้วก็ยังดีนะครับยังเข้าอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะครับ เก้าเก้านะไม่น่าออกนะครับผมก็ ทำตัวเลขได้อยู่เก้าเก้าแต่ผมไม่เอามาลงนะครับ เพราะว่ามันเลขตัวเลขไม่สวยนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับก็ สูตรของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับเก้า ห้า หนึ่ง เก้า หกล่างห้าแปดนะครับเราใช้หลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนคือเลขหกนะครับบวก สิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขห้านะครับ หกบวกห้านะครับเราได้มาที่เลขหนึ่งแล้วก็ลดแต้มนะครับลดแต้มจากหนึ่งก็เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์เราบวกแปดคงที่เราก็ได้มาที่แปดและเก้านะครับจากแปดลดแต้มมาเป็นเลขเจ็ดนะครับด้านนี้เราได้สามตัวด้านนี้เราได้สองตัวนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับห้าหนึ่งเก้าล่างสี่เจ็ดนะครับแล้วเข้าที่หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าบนนะครับ ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ งวดนี้เราก็ได้เก้าบวกสี่นะครับเก้าบวกสี่เราก็ได้สามแล้วก็สองนะครับบวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่เลขศูนย์และลดแต้มลงมาเป็นเลขเก้า จากศูนย์เพิ่มแต้มเป็นเลขหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับสี่หนึ่งหนึ่งล่างเก้าสองนะครับเราเข้ามาที่ห้าเก้าสองนะครับเก้าสองล่างนะครับ มาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็หนึ่งนะครับบวกเก้านะครับเราก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วก็ลดแต้มเป็นเลขเก้า เก้าแล้วก็บวกแปดคงที่เราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ ลดแต้มเป็นเลขหกนะครับจากแปด ห้าจากเจ็ดเพิ่มแต้มเป็นเลขแปดนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับสี่หนึ่งเจ็ดล่างแปดศูนย์นะครับเราก็ที่แปดศูนย์ล่างนะครับ และต่อมานะครับเลขที่ออกมาสี่หนึ่งเจ็ดล่างแปดศูนย์นะครับเราใช้เจ็ดนะครับบวกแปดนะครับเจ็ดบวกแปดเราก็ได้ห้าลดแต้มเป็นเลขสี่นะครับ สี่บวกแปดคงที่เราก็ได้มาเป็นเลขสองนะครับหนึ่งลดแต้มลงมานะครับจากสองแล้วก็เพิ่มแต้มเป็นเลขสามนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับหก ห้า สองล่างห้า ห้านะครับเราเข้าที่ห้า สองนะครับเข้าตรงๆนะครับ อ้าว แล้วก็ต่อมานะครับสองบวกห้านะครับสองบวกห้าเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดลดแต้มเป็นเลขหกนะครับ หกเราบวกแปดคงที่เราก็ได้มาเลขสี่แล้วก็สามลดแต้มลงมานะครับจากสี่ก็เพิ่มแต้มเป็นเลขห้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับแปด เก้า แปด เจ็ด สามล่างเจ็ด สามนะครับเราเข้าที่เจ็ด สามนะครับก็เดินบนเดินล่างนะครับ อ่างวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่ออกมาแปด เจ็ด สามนะครับ เราใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับก็สามบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่เลขศูนย์ลดแต้มคือเลขเก้านะครับ เก้าเรามาบวกแปดคงที่เราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วลดแต้มมาเป็นเลขหก จากเลขเจ็ดแล้วก็เพิ่มแต้มเป็นเลขแปดนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับคือเก้าศูนย์เจ็ดล่างเก้าเก้านะครับเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกเมษายนจะเดินต่ออีกหรือไม่ก็มาดูกันเลยนะครับ เราใช้นะครับ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับใช้เจ็ดหลักหน่วยบวกเก้าหลักสิบนะครับก็เจ็ดบวกเก้าเราก็ได้มาหกลดแต้มขึ้นเลขห้านะครับห้าบวกแปดเราก็ได้เลขสามลดแต้มขึ้นเลขสองนะครับ จากสามเพิ่มแต้มขึ้นเลขสี่นะครับเราก็ได้มาที่หกห้าด้านนี้เราได้มาที่สาม สอง สี่นะครับ เราก็จับคู่เราก็ใช้หก สามนะครับหก สองแล้วก็หก สี่นะครับ แล้วก็ห้า สาม ห้า สอง ห้า สี่นะครับก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อจะเดินต่อนะครับ ก็สูตรนี้ก็ เข้ามาก็ แปดงวดนะครับก็น่าติดตามนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับผมได้จับชุดเอาไว้ก็มีดังนี้นะครับน่าจะ เอ่อ เข้าหรือไม่ก็นะแต่ผมชอบเลขหกนะครับเพราะว่าสูตรทุกสูตรติดเลขหกนะครับวันนี้นะครับ เลขหกมาก็มีอยู่นะครับก็มีหก สามและหก สองนะครับ หกกับสองก็ นะครับ ก็เข้ามาที่หก สาม หก สองแล้วก็ห้า สาม ห้า สองนะครับ กันไว้ก็คือหก สี่และห้า สี่นะครับเน้นๆคือสี่ชุดนะครับ เน้นจริงๆนะครับก็คือหก สามนะครับแล้วก็ห้า สองนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสิบหกนะครับ สิบหกเมษายนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันอีก ครั้งนะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงประสบโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับผม